ครับสวัสดี ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ วันนี้ก็พบกับอาจารย์รุจ Soil เช่นเดิมนะครับแห่งบริษัทเครือสตองคอปนะครับทุเรียนดีมีไฟ วันนี้นะครับเรามาอยู่ที่สวนของ บุรพาพันไม้นะครับตอนนี้ ก็ในเขตตำบลเขาวัวอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี ตอนนี้เรามาดูนะครับหมอนทองอายุประมาณเกือบเจ็ดปีนะครับต้นจะเล็กกว่าคนอื่นหน่อยแล้วก็ เริ่มมีอย่างช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับ ก็จะมีปัญหาเช่นเดิมครับไฟท็อปนะครับเริ่มเข้าทำลายนะครับก็มีบางกิ่งนะครับ เริ่มเหลืองแล้วนะครับก็คือแสดงว่ารากจะ เน่าละนะครับดูดกินอาปุ๋ยอาหงอาหารไม่ได้นะครับฉะนั้นนะครับเราก็ต้องแก้ไขกันนะครับก็เช่นเดิมหนึ่งแก้ไขทางดินก่อนเพราะปัญหาใหญ่เลยนะครับเพราะเชื้อเนี่ยมันอยู่ในดินอยู่แล้วแต่ยกภาคตะวันออกนี่ปลูกทุเรียนกัน หลายแสนไร่นี่ครับเชื้อมันจะปลิวไปทั่วเลยนะครับพอภาวะที่เหมาะสมเช่นมีฝน มีความชื้นนะครับ โดยเฉพาะน้ำท่วมที่ผ่านมาเนี่ยถ้ามีน้ำท่วมเมื่อไหร่นะครับหนึ่ง น้ำท่วมปุ๊บเนี่ยรากก็จะอ่อนแออยู่แล้วนะครับสองก็คือ ดินเนี่ยก็จะกลายเป็นกรดนะครับ พี เอช จะต่ำทันทีซึ่งเชื้อไฟท็อปชอบแล้วก็อากาศไม่ค่อยมีเนี่ยรากก็จะ เจ็บเขาเรียกอ่อนป่วยนะครับฉะนั้นเมื่ออ่อนแอปุ๊บเชื้อมันก็จะเข้าเราก็แก้ปัญหาด้วยทางดินก่อนนะครับทางดินเสร็จปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวก็มาต้องฉีดยารักษาหรือฉีดยาบำรุงนะครับ ทางดินนะครับเราก็แก้ปัญหาด้วยไบโอคอมพีท แร่ภูเขาไฟเกรดสูงสุดของรัสเซีย ไคนอปติโรไลท์คุณสมบัติเด่นครับสี่ข้อสั้นๆเลย นะครับ ไบโอคอมพีทนะครับเป็นแร่ภูเขาไฟนะครับที่เป็นเม็ดอย่างนี้นะครับเมื่อเราหว่านไปปุ๊บนะครับเมื่อเจอน้ำฝนหรือเรารดน้ำเนี่ยมันเป็นอะมิโนโพลิเมอร์ มันก็จะ ดูดน้ำปุ๊บเนี่ยมันจะคล้ายฟองน้ำขยายตัวได้เท่าหนึ่งฉะนั้นเมื่อขยายตัวนะครับมันซึมไปในดินปุ๊บเนี่ยขยายตัวปุ๊บ ดินก็จะโป่งนะครับ รากลงรากก็ลงได้ อากาศลงได้น้ำลงได้ นะครับฉะนั้นรากก็จะกลับมาแข็งแรงเพราะมีอากาศเข้าไปมีน้ำเข้าไปช่วยนะครับจากดินที่แน่นๆ ข้อที่สองครับตัวนี้นะครับ ประกอบด้วยอลูมิเนียมกับซิลิก้าเนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นประจุลบ ประจุลบเมื่อใส่ลงไปในดินเนี่ย มันก็จะผลักกันนะครับทำให้ดินเนี่ยโป่งขึ้น เช่นเดิมครับอากาศลงได้น้ำลงได้และที่สำคัญครับมันก็จะไปทำให้ปุ๋ยเก่าๆโดยเฉพาะปุ๋ย ฟอสเฟตนะครับเราใส่แปดยี่สิบสี่สะสมไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้ มันไปจับกับ แร่ แร่ธาตุบางตัวเช่นสังกะสีเหล็กเนี่ยมันจะทำให้ พืชมันขาดก็ทำส่ง ทำให้ใบเนี่ยเหลืองนะครับตัวนี้จะช่วยได้ นะครับข้อที่สามที่สำคัญเลย แร่ภูเขาไฟ ไบโอคอมพลีทเนี่ย จะประกอบด้วยซิลิก้าประมาณ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซิลิก้าเนี่ยสำคัญมากนะครับเพราะอะไรครับ เพราะมันจะเป็นตัวที่เร่งรากกระตุ้นรากทำให้รากออกหมูลานเลย เมื่อรากแข็งแรงนะครับระบบท่อน้ำท่ออาหารแข็งแรงพืชก็กลับมาฟิตอย่างเดิม และข้อสุดท้าย ตัวนี้เมื่อละลายปุ๋ยเก่าออกไปปุ๊บเนี่ย พี เอช มันก็จะเพิ่มขึ้นคือความเป็นกรดเนี่ยจากกรดจากจัดประมาณห้าประมาณหกเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสัก หกจุดห้า ถึง เจ็ด นะครับซึ่งทุเรียนจะชอบอ่ะใส่ไปเลยปรับสภาพดินไปเรื่อยๆนะครับให้รากมันกลับมาฟื้นอ้าวใส่เลยอย่างต้นนี้เนี่ยโลเดียวก็พอนะครับอ่าใส่ปึ๊บ
ตึ๊บเดี๋ยวน้ำมา ฝนมาอย่างนี้ ท้ายตัวเป็นประจุลบเพิ่มซิลิก้ารากออกอากาศเข้า นะครับใช้การจุลบหมด นะครับทำให้ พี เอช สูงขึ้น ดินมันก็จะ ดีขึ้น ใส่บ่อยๆไม่เป็นไรนะครับใส่ปรับสภาพดินไปเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆใส่ไปเลยนะครับมารดน้ำละลายมันจะค่อยปลดปล่อย รับดินไปเรื่อยๆอากาศเข้าน้ำเข้ารากก็